สวัสดีครับท่านสมาชิกท่านผู้ชมครับทรูชั่นนำทุกท่านครับมาที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ชมเกมฟุตบอล โตโยต้าไทยลีก 2020 ครับ เกมซึ่งสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของชลบุรี FC ครับ แล้วเกมในครึ่งเวลาแรกเริ่มต้นครับสุพรรณบุรี FC ครับเปิดบ้านรับชลบุรี FC ครับเจ้าถิ่นในชุดน้ำเงินครับ ครึ่งแรก บุกซ้ายไปขวาในจอภาพนะครับเปิดมาโยนใส่ทันทีครับ เป้โมริมรอตรงกลางครับมีขยับเติมมาโมริมตัดสินยิงทันทีครับแต่ว่าเชิดข้ามคานออกไป
รออยู่ในกรอบเขตโทษก็จริงแต่ว่าช่องมันเปิดแล้วนะครับ บอลจากกลางสนามนะครับสวนกลับใช้บอลยาวโยนมาที่ว่าง แล้วก็เก็บได้ด้วยเฟลิเป้แต่ว่ายิงลูกนี้ข้ามคานไป
สิทธิ์บอมย้อยมาลูกนี้ขึ้นโคกแล้วก็เกี่ยวโอ้โหแล้วบอลน้ำหนักไม่มีครับเข้ามือสินทวีชัย
แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับสุพรรณได้เตะมุมแล้วเกี่ยวตรงนี้ของธนาเศรษฐ์กลายเป็นว่า เกี่ยวแล้วบอลเบาเกินไปนะครับไปเข้ามือของสินทวีชัย หันหลังให้ประตูอยู่ด้วยนะครับ
เท้าซ้ายของวีรวัฒน์เปิดลูกนี้อัดลึกเข้ามาเลยครับโอ้กะเสียบคานเหมือนกันนะครับสินทวีชัยครับยังปัดทิ้งออกหลังไม่ได้
สินทวีชัยถอยไปก่อนที่บอลจะเสียบใต้คานนิดเดียวเท่านั้นนะครับ
จิรวัฒน์ปั่นโค้งไม่ดีครับโอ้โหหลุดไปเยอะ
ผ่านกำแพงไปแล้วก็หลุดกรอบไปเลยนะครับไม่ได้ลุ้นครับลูกนี้
เปิดลูกนี้บอลตกแล้วมีฉลับนิดนึง เล่นต่อครับ คุชิดะให้ขึ้นหน้ามาโอ้จับบอลแล้วโดนยิงสวนลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับ โอ้โหนี่ เกลิกฤทธิ์วิ่งเข้ามาใส่ลูกนี้ข้ามคานครับ ยังกดไม่ลงครับ
ยืนอยู่4คนแต่ว่าก็ บอลมันฮุบไม่ทันนะครับข้ามคานออกไป
เฟลิเป้ มองตรงกลางครับปั่นโด่งมานี่ขึ้นโขกเล่นผ่านโอ้เกือบเสียบเสา โอ้นี่เป็นจังหวะขึ้นนะครับของพาสิกไรเชลครับ
มาจากฝั่งซ้ายนะครับ เฟลิเป้ล็อกเข้าขวาหาช่องเปิดจนได้แล้วโหม่งตรงนี้ ยังดีที่บอลหลุดกรอบนะเพราะว่าสินทวีชัยถลำมาอีกเสาหนึ่งแล้วนะครับสุพรรณบุรีกับชลบุรีเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาชมการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ
ราวุธ ขันธวิชัย นกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
ไม่แน่ใจว่ามีเรื่องของการบาดเจ็บหรือเปล่านะครับ
ตอนนี้ไคออนเอาบอลลงสวยแล้วยิงทันทีครับโอ้โหจะออกแรงเซฟ เป็นโอกาสครั้งแรกเลยครับของไฮเซนไคออนในเกมนี้ครับ
เอเลฟได้เป็นวสันต์นะครับ ที่ตามประกบแล้วเสียท่าให้กับไคออนยิงลูกนี้วิธีตรงกรอบด้วยนะครับ เดโต้ยังยืนตำแหน่งดีครับโอ้
บอลมาถึงไรเชลยอกลับมา1-1ครับโขกก็เรียบร้อยครับ 1-0 โอ้โหโล่งจริงครับแล้วก็แบบนี้ประสิทธิ์ไม่พลาดแล้วครับชลบุรีขึ้นนำชลบุรีครับ1-0ครับ
โอกาสครั้งแรกในครึ่งหลังของทางฝั่งชลบุรีครับขออภัยครับเป็นทางฝั่งของสุพรรณบุรีนะครับไม่ประสบความสำเร็จมาครึ่งหลังคราวนี้ไม่เหลือแล้วครับ บอลจากเฟลิเป้นะครับทะลุแหวกออกมาแล้วประสิทธิ์นะครับที่เป็นคนออกบอลทางขวาไปให้กับไรเชลแล้วตักย้อนกลับมาคืนคนเดิมก็คือประสิทธิ์ขึ้นมงโดยที่ไม่มีผู้เล่นของชลบุรีตามประกบเลยครับ
ผู้ที่ ได้แก่ผู้เล่น
วิ่งมาตัวเปล่าเลยครับประสิทธิ์หลังจากที่ออกบอลไปให้กับไรเชลแล้วไรเชลตักมานี้ ประตูแรกของประสิทธิ์ในฤดูกาลนี้แล้วไม่ได้ครับโอ้ มีสัญญาณ จากห้อง VAR เช็คเป็นลูกล้ำหน้าไปซะก่อนครับโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับสุพรรณบุรี จังหวะออกบอลของประสิทธิ์นั่นแหละครับที่จ่ายไปให้กับทางด้านของไรเชล
ฟรีคิกของกฤษดาเปิดเรียดมาเป็นลูกสูตรครับแล้วข้ามหลอกให้ตัวหลังยิงโอ้โหแต่ว่ากดไม่ลงครับเกลิกฤทธิ์
คลิกตรงนี้ของทางชลบุรีกฤษดาเปิดแล้วมีข้ามหลอกคนหนึ่งครับไปถึงเกิกฤทธิ์แต่ว่าอย่างที่บอกก็เป็นขวาข้างไม่ถนัดผู้ตัดสินเหมือนไปยืนขวาง
มีโชคอีกทีเปิดเข้ามาจนได้ครับแล้วสกัดวืดโดนยิงครับแต่ว่าโดนไม่เต็มครับธนาเศรษฐ์
เป็นเดมูก้านะครับที่พยายามจะ
กฤษดาไหลต่อมาสารัตเปิดทันทีไคออนหลุดเดียวแล้วจิ้มลูกนี้โอ้โหติดเซฟ ยังไม่ได้ครับแพทริกเดโต้เป็น super save เลยลูกนี้ถ้าไม่ล้ำหน้านะครับ
โอ้ยเปิดนี้ไม่ล้ำหน้าครับ ไม่ล้ำหน้าแล้วไปจับบอลก่อนครับ จับบอลก่อนไม่เท่าไหร่แต่แตะยาวเกินไปแล้วครับก็เลยทำให้เดโต้ออกมาได้เร็ว ได้ยิงด้วยนะครับยิงแล้ว วิถีบอลเนี่ยพยายามจะ เล่นมุมอยู่เหมือนกันแต่ว่าเดโต้กลางขามาพอดีครับขานั่นแหละครับที่เอาเซฟไว้ได้
เตะมุมชลบุรีปั่นโค้งเข้ามาแล้วโคกอีกทีโดนบางอีกครับจูเนียร์โลเปส
เช็ดบางๆแต่บอลไม่ตรงกรอบนะครับ ได้โหม่งในกรอบ6หลาซะด้วยแต่ว่าบอลหลุดเสาออกไป ประตูเดียวน่าจะตัดสินเกมนี้ได้เลย
เปิดลูกนี้หลุดเดียวครับหลุดเดียวลายเชลเลือกแล้วยิงลูกนี้ติดเซฟโอ้โหหลุดเดียวครับแต่ว่าไม่ได้ต้องดูว่าล้ำหน้าหรือเปล่าครับปฏิกลายเชล
ไม่น่าล้ำครับน่าอยู่ในลายคนสุดท้ายคือเกิกฤทธิ์นั่นแหละครับ โอ้โห แต่ยิงลูกนี้ มี
ปฏิกเดโต้ฮะ เปิดยาวขึ้นหน้ามาแล้วก็ผู้สินเป่าจบเกมครับชลบุรีครับเสมอกับชลบุรีครับ0-0
หมดเวลา